ประทิน กะปุระ หรือพี่แพะ ที่รุ่นน้องทุกคนเรียกอย่างเป็นกันเอง เป็นชาวอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ พี่แพะเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ที่บ้านพลังไพร ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ พี่แพะเรียนชั้นประถมและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม หลังจากนั้น พี่แพะก็เข้าศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรกรรมนครสวรรค์ พี่แพะชอบและมีพรสวรรค์ในด้านศิลปะการจัดสวน เราจะเห็นพี่แพะแข่งทักษะการจัดสวนหย่อม จัดตู้ปลาอยู่ประจำ แม้กระทั่งสวนหย่อมทุกจุดในวิทยาลัย ก็ล้วนแล้วแต่ผ่านฝีมือพี่แพะทั้งนั้น ความเป็นกันเองกับเพื่อน เป็นกันเองกับน้อง คอยสอน คอยแนะนำความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องมาโดยตลอด จึงทำให้พี่แพะเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน พี่แพะมีบุคลิกประจำตัวก็คือ เมื่อสนใจหรือตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จ และเป็นผู้ที่มีผลการเรียนดีมาโดยตลอด พี่แพะจบการศึกษาชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมนครสวรรค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อจากนั้น พี่แพะก็ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ในสาขาวิชาพืชสวนประดับรุ่นที่ ห้าสิบสาม จนจบระดับชั้นปริญญาตรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พี่แพะเข้าทำงานที่สวนพฤกษาแก้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่แพะเป็นศูนย์กลางในการประสานงานระหว่างศิษย์เก่าเกษตรนครสวรรค์และศิษย์เก่าแม่โจ้ เป็นศูนย์กลางเพื่อนกับเพื่อน เพื่อนกับรุ่นน้อง และอำนวยความสะดวกช่วยเหลือทุกคนที่เข้ามาหา แผนกิจกรรมที่กำลังทำในปัจจุบันก็คือ การรวมใจศิษย์เก่าทุกรุ่นในการฟื้นฟูวิทยาลัยเกษตรกรรมนครสวรรค์ที่ประสบอุทกภัย ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่แพะประสบอุบัติเหตุ และจากพวกเราไป อย่างไม่มีวันกลับ เราศิษย์เก่า ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของพี่แพะ และเราพึงรำลึกเสมอว่า พี่แพะ คือพี่ชายที่แสนดี
เคยหันเห
และพี่แพะ
ไปไหน
จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคน ตลอดไป
วางใจไปไหนก็มีเธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานานอยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจว่ารัก ยามเช้าสดชื่นเสมอ จะมีเธอตื่นพร้อมๆเช้าไปสู่กับงาน แยกทางชั่วครั้งชั่วคราว ออกดินรนมือสาวเท้าวางไว้รองชีวิต แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มี แม้เสียง นึกถึงเธอบอกกับฉัน มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้ วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายให้เลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มี แม้เสียง วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายยังเหลือก็เธอ ไปแล้วไม่มีหวนกลับ วันนี้ฉันไม่มีเธอ ไม่อยากเผลอใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร วันนี้ฉันไม่มีเธอ ไม่อยากเผลอใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร